มันจ้องหน้าเราต้องหลายตัว
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะเที่ยวผมเข้าไปมันจ้องหน้าเราต้องหลายตัว เนี่ยเดินใครมันเปิด
ไข่มันเปิดด้วย
อยู่ที่ไหนนี่น้องมาจันอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เรา
อยู่ที่สวน
กันที่สวนในเสานะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม
แม่อยู่ในป่า
ท่านผู้ชมมาดูตรงนั้นสิไข่มัน
ท่านผู้ชมดูขวนไดโนเสาร์ครับ
เปิด
ไดโนเสาร์มันยักษ์มากครับ
เราต้องต้องโยกไปนะครับ ใส่พันธุ์อะไรแม่
สายพันธุ์สเตโกซอรัส
นี่โกสลัด
ว้ายมันเห่าแล้วเออแองคิโลซอรัส
อันนี้มันตัวปลอม
น้องปั๊บ น้องประจัน ไม่กลัวค่ะ แต่อยู่ข้างหลังค่ะ อุ้ยมีเสียงนกด้วย อันนี้ตัวอะไรคะ วายุแรปเตอร์ ว้าว ว้าว
เฮ้ย
มันเหมือนจากยุค
เหลืองจังเลย
เนี่ยน่าเต่าพี่แม่
นั่นไหม
ตัวนี้ตัวอะไร แคมโกสลัด
ขาแม่คือคือแต่มือขากับหางแม่ผุนหางกับตีเขาไม่แปลงนะ
เขาทำให้มันเปรียบเสมือนจริงไม่ใช่ลูก
พุ่นน่ะ
มีเสามันนะ
ยังห้องคือคือแท้
อุ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
ทีเล็กทีเล็ก
ไทแรนโนซอรัสเร็ก
โลสลัดคือทีเล็ก
ใช่ไหม
เอ้ยแม่จ๋า
เป็นมาประหยัด
เฮ้ยอะเฮ้ยค่อยๆย่องไป
ไทแลนโนซอรัสเหรอ
ย่องไป
ไอ้โลสลัด
ค่อยย่องไป
ลองย่องกันนะลองย่องไป
ย่องย่องไป ย่องไป อุ้ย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 
เฮ้ย
สไปโนซอรัส
ไอ้โลสลัด
มันไม่ได้ธรรมดาตัว
ย่องไป ย่องไป ย่องไป
เราต้องย่องไปนะครับ ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชม มาที่นี่เราต้องระวัง มันอาจจะดุร้าย
ตัวนี้มีคอยาวด้วยนะคะ
นั่งเล่นแล้ว
อยู่ดูได้หรือลูกปอมแม่ดูได้หรือลูกปอม
งูปลอม
แม่ดูตัวนี้สิ
นี่ไงปั๊บไซเทอราทอป
ใกล้จะละครบไปแล้วเธออย่าให้ป๊อปปี้คุณได้กลัวเล่นมา
แม่ดูได้มาตัวนี้สิ
ทุกคน
เฮ้ยดูไดโนเสาร์ตัวนี้สิ ไม่น่ากลัวเลย
มันตัวยาวอ่ะ
เล่นไปในเสากินพืชเหรอ
ใช่ไดโนเสาร์คอยาวมันกินพืชไม่ต้องกลัวมันหรอก
มันไม่กลัวแล้วแม่
ปั๊บต้นไม้พูดได้ ลองพูดกับมันสิปั๊บ
ว่าไงว่าไงแม่มีต้นไม้มีชีวิตอีกตัวหนึ่งอ่ะแม่มีต้นไม้มีชีวิตอีกตัวหนึ่งไอ้แป้งแม่ไปดู
แม่ นั่นตัวเดิมที่เรา
อุ้ยอันนี้ก็ต้นไม้มีชีวิต เงาะแฟนซี
เอ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไดโนพาร์คหนองบัวลำภู
เอาลงกู
เที่ยวให้สนุก
ว่าไง
และมีความสุขมากๆนะครับ
ว่าไง
บ๊ายบาย จบการรีวิวค่ะ
We hope you will have a lot of
พี่แดง
เราไปเลยชีวิตนะ
อุ้ยตัวนี้ก็มีชีวิต
จะผ่านด่านแล้วจะผ่าน
อ๋อ เวลาเราเดินผ่านมันจะส่งเสียงถ่ายสวนไดโนเสาร์
บายบาย
บ๊ายบาย
ผมไม่ได้กลัวปะ.